เพิ่นมาสั่งครกที่สองมาเอาไข่ลูกแม่น้อยนำ อันนี้นางมนต์กำลังสิตำให้
นี่เด้อตำบักสาลี
ครกที่สองแหกมันมื้อนี้เด้อ อันครกที่สองเจ้าน้องคนสั่งอิหยังก่อ
ตำบักหุ่งกับตำข้าวปุ้น
เออตำหุ่งก็ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นตำข้าวโพดกุ้งสดก็มีเด้อ
เอา เออเอาตั้งใจเฮ็ดสุดฝีมือเลยเด้อ
อยู่แล้ว
<laughs> ขอบคุณน้องๆเพิ่นมาซื้อให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นผ่านมาพอดี <laughs> เอานอน <laughs> รูปรอเพิ่นแล่นรถ10ล้อ เอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อแม่เด้อ ให้น้องเขา
ตกแล้วเนี่ยแม่ เอาแห้งๆเจ้าให้พร
อ๋อพี่น้อง นางวนก็กิน นางวนก็กินไปแล้วครกหนึงเอี้ยมันตำไปให้
น่ะต้องเอาเด้อ
เพิ่นมาท่านทางนอกพอดีเขาเลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง น้องมันไปธุระมา
เปิ้นเกิด
<laughs> เพื่อนก็ซักเอา
แล้วก็เทศโต
เอาพี่น้องนั่งเล่นน้ำกันอยู่นี่นะพี่น้อง แม่หมอนก็มาเล่นน้ำนะแม่เนาะ
เรียนที่นี่แล้วเมื่อวาน
เออ มีน้ำกิน
กินน้ำลูกน้ำหลาน
เอามา น้องเอามา
เอามาไว้ไปที่เรือน้ำกินนะครับแล้วก็ย่อ
ครับ
ไว้อยู่ในนี้
อันที่ได้ใส่น้ำกินน้ำนะแม่เนาะเฮ็ดอันนี้นี่ตำ
เต้าเขาก็ย่อออกมา
ครับ เออ
น้ำละล่าสิเป็นอย่างภาษาจะเป็นน้ำแกงน้ำแกงเอาลงทุน เปลือง
เออแต่เก่ามีรถน้ำแข็งแล่นผ่านมานี่วันนี้ไปไสบุ
เออนั่นน่ะ
เปลืองบ่เปลืองก็มีซ่อนมือละแก้วแค่นั้นแหละ
<laughs>
คนเดียว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไอเอาพี่น้องพาไปเซเว่นมา
รวยต้องกินได้
นี่ก็ว่ากินอยากกินซิดใบเพิ่นได้เพิ่นน่ะ สาวแก้ววอง <laughs> อยากกินซิดใบกับน้ำมัน อิหยังบูเยลลี่ป่ะพี่น้องเอาเว้าผิดขอโทษ หากินลูกนั่งกินดีๆ
ท้องก็ได้นะ เราเฮ็ดให้นั่งท้องก็ได้
เออให้นั่งท้องอันนึงอะไรครับ เออ เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง กินกัดกิน ให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวสร้างภาพก่อนพี่น้องซื้อนี่มาให้น้องทองทองมาเอาไหมน้อง <laughs>
พี่น้องจ้า
ครับ ขอบคุณนะบ่าวเพชรก่อนลูกละเบ้ย <laughs> อันนี้นะบ่าวเพชรซื้อมาให้เพิ่นพี่น้อง
ใจละลายซื้อให้เรา
เออ เออครับ
เมื่อในการมีผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้
เอา มาตั้งพี่แม่มันมืด
เพิ่นฝากเงินมาให้อัน ให้มน1,000 บาทเนาะเอาไว้
เออ
น้อยๆ500 บาทบ่
แม่น้อย500อดน้อย500เอาไว้ให้อัน ดักอัน
ลงทุน ซื้อ
ลงทุนแต่ว่าอยากแจกแพ้ก็แจกแบบในเงินนั่นนั่นแล้วแต่เอาพอสมควรบอกกันซะเออให้อ้นน้อย500แม่น้อย500จากผู้ใหญ่อเมริกาเพิ่นโอนมา2,000มื้อเช้านี่มนต์น่ะ1,000มนก็ได้ว่าเออมนก็ ว่าเอาไว้ทำทุนเออแล้วแต่จะเฮ็ดนักก็เฮ็ดเราให้ไปแล้ว
คือเพิ่นให้เนาะแม่น้อยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆ ที่อยู่อเมริกาเนาะพี่สาวคนสวย
แม่นนะ
จากอเมริกา
ขอบใจหลายๆ
อ้นน้อยแม่น้อย
ให้ร่ำรวยเงินทองกว่าเก่าเด้
เออบ่จักสิเว้าหยังหลายก็มีแต่ว่าให้เพิ่นรวยขึ้นสุขภาพแข็งแรงเนาะแม่น้อยเนาะ
อสุขภาพแข็งแรง สาธุเพิ่นรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ครับครับครับ
เฮาก็
เออ เออเอา
ไปบอก
วันนี้ก็มาเฮ็ดแนวกินวันนี้พี่น้อง เอามาพี่น้อง
ต้อง หามาใหม่
วันนี้แม่ค้าก็อยากกินข้าวกันเนาะแม่น้อย
หนัก แม่นแล้วเดี๋ยวข่อยก็สิสั่ง
เออเออเอา
ตำแตงกับทอดนั่นน่ะข่อยก็ได้
เพิ่นสิตำหยังบุนี่นะ มึงลูกเพิ่นก็ออกมาเล่นนำ เอาโต๊ะนี่ก็ประจำตำแหน่งของเพิ่นพี่น้อง เจ้าเฮ็ดหยังแม่ของเจ้า
ข่อยเฮ็ดยำกินข่อย
เออ เอา
ไอ้รุ่นน้อยมันซื้อใหม่
เฮ็ดยำกิน อันนี้ลูกสาวแม่น้อยก็สิดังไฟเฮ็ดหยังบุ
แม่น้ำตาล ขอมึงไปซื้อน้ำตาลให้แม่เด้อ
น้ำตาลหมดบ่
บ้านเขาบอกแว่นอยู่เด้
เออเดี๋ยว ให้กล้องให้เพิ่นก่อน
อืม กินข้าวแล้วซื้อก็ได้
เพิ่นสิเฮ็ดยำ อันนี้มันยังนี่แม่น้อยไฟจะติดอยู่บ่ล่ะเนี่ย
นิดเด้
โอ้
ง่าย
เออ เออมีตั้งหลายเต่าเนาะ อันผู้ดังไฟเราไปใช้แล้วนี่แม่น้อย
บอกเขาไปนั่งให้ผู้
เมื่อแล้ว
เขาบอกไปฮักคุยผู้ขาดไปฮักคุยอยู่
แม่เลียนไปแล้ว พุ่นน่ะ พี่น้อง <laughs> น้องบอล
ไปรอดละเอ้ยเห็ดก็ได้บุญ
เออ
เออพี่น้อง
บอลแม่มึงแล้วแล้วบอล แล้วแหละ
เพิ่นสิเฮ็ดยำ
นั่น
สู่พี่น้องกิน
มาบ่
พี่น้อง อาหารแม่ครัว หมูสามชั้นสิปิ้งอันนี้ว่าเนี่ย
แม่น
เออพี่น้องไม่กินน้ำมันแซ่บๆมาที่นี่ ของแท้มาแล้ว
80 บาทนี่ยำนี่
โอ้บ่ เอาพี่น้องมา
หิวเข่าแล้วหิวเข่าแล้ว
เออ
แม่ค้าหิวเข่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวหิวข้าวเขาอยากกินแต่น้ำคาเฟ่แห้งหรือจะนี่ฮะ
กล้าหิวข้าว
เอาไปซื้อน้ำคาเฟ่ก่อนเลย
นั่งนั่งเอากินกิน อย่ากวนอย่ากวนลูก
ประเดือนเด็กแซ่บคือกันเคยให้ลูกซื้อมาให้เป็นจอกซาว แซ่บจะบอก
เมียข้างเดียวอัน
อะไรคะลูกอะไรคะมาบอกยายน้อยเร็วมาบอกยายน้อยเร็วเรียกยายน้อยหน่อยเรียกยายน้อยหน่อยเรียกยายน้อยหน่อยมานี่มานี่อุ้มแหน่
บอลได้เอามือถือถือไปเลยอ่ะเดี๋ยวมันแลน้ำก้นเจ้า ถือมือถือไปเลย เออ
เป็นอะไร
เด้อพี่น้องสวัสดีครับ
มานาเป็นอะไรมานาบอกสิ
ข้าวเหนียวสมซื่อแต่ว่าเออ
บ่ได้
คือเหนียวสมซื่อนี่เนาะ
อุ้มบ่ได้
เออ กินย่ำกับข้าวเหนียวพี่น้อง
ไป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 เล่นไป
ไปไปพาน้องไปปิดตู้เลย ห้องปิดตู้
เรามาแล้ว เขาบอกชิดยำน้ำเขา
มาเลยพี่น้อง
อยากสั่งกินเนาะ ได้สั่งให้อัน
อันนี้อะไรเห็นว่ามีเนี่ย
ลูกสาวอยาก ถามเราด้วยห้องเรากินบ่ยำ
ให้พี่บอลไปทำให้ลูกแล้ว
เดี๋ยวให้นางมุนเรากินได้ กินน้ำกันได้กัน
มันยังเลยบับ
มันอยากไปต่อเน็ต
จอเราไปเล่นข้างใน
เออ
ตรงนี้มันไม่ถึง
มาเรื่องไปแล้ว
ไปมันบ่ฮอดนี่นะ
ต้องบอลต้องถือแลนไปเลยว่ะเดี๋ยวมันแลนน้ำก้นเจ้ามือถือไปเดี๋ยวมันแลนน้ำก้นเออ
ไปไป
บอลมันก็ออกไปแล้วมันแลนน้ำก้น เออแลนไปเลยว่ะ
เข้าเฮือนรถเข้าเฮือนพูด
เออ
เฮือนเลย
เออ
เออ เออนั่นแหละ
เออ
อัดกันเลย
มือ
เข้าเศร้าเลยพี่น้อง หนังก็ป่าอยู่ ย่ำได้เท่าไหร่ แจกแล้ว
เฮ้ยมองนั่ง เด็กนี้นั่งนั่ง
พี่น้อง
เด็กน้อยนั่งนั่งเฒ่า
ซื้อน้ำมันต์กิน ต้องยอมได้พี่น้องเลย
ไอ้แม่
เจ้าคือบอกแนวตักไม่พร้อมเนี่ยพอเลยใส่มือลุย
อีกแม่น่ะหมูนั่นมอน เอา เอาเด็กขีบ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าง มาแล้วบ้านเนี่ย
บอลเขาในน่ะ ไปหักน้ำมันเลยนะ ออโต้ก็ลง
มาโอนหน่อยไม่กินของใหม่
ลงไม่ลง
เอาว่างไปโต๊ะไอ้นั่นก่อน
ว่างลงก็ได้
มากินข้าว
เออเพื่อน
ย่างหมูทำเลยพี่น้องย่างหมูให้ดู
แล้วในห้อง
เก็บรถ
เจ้ากินข้าวคือมันจะมาเป็นยากนะแม่
อืม
ข้าวเหนียวข้าวอุ่นข้าวเย็นเด้อ
นำทาง
กินถ่ายแล้วพออยู่
ตรงม่วงยังไม่กิน
เอาพี่น้องโอ้ผู้สาวอันมอพี่น้อง
มีปิ้งหมูน้ำเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่
พี่หมูขายหรือกินล่ะ
สเต็กเอง
ปิ้งหมูขายก็มี
อันนั้นของค่อยสเต็กเอง ของแม่ข้ามนเด้อนะแม่
เออ
แม่ครัวมนนี่ทุนหายกำไรหดไม่มีกำไรหรอก กินแต่ของดีๆว่าซั่น
เออ เนี่ยหมอแล้วก็มานั่งเล่นให้กำลังใจลูกสาวพี่น้อง นะแม่เนาะเจ้าคือมาถ่ายคลิปเจ้าแม่
เขานั่งอยู่นี่ลูกเขาจะขายดี
เออแมน
ตัวนำโชค
แมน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 
แม่นี่ตัวนำโชค
ตัวน้ำโชค
ข้างที่เพื่อนมานั่งไปนี่แหละ
แต่ว่าเฮากะทายมั่วกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออีแม่แล้วก็ทายของเราแม่น้อยก็ทายของเรา คนน้อยแล้วก็ทายของเราแบบ น้ำกันนั่นละม่วนไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ขายดีจ้าทุกคนขายได้ขายอยู่จ้า
เออ แต่ว่าอันนี้น้องมนต์เราไม่ได้เฮ็ดขายเด้อเราเฮ็ดคลิปเล่าพี่น้อง
แต่ถ้ามีคนสนใจซื้อก็ขายคือกัน ปิ้งขายคือกัน
ปิ้งขาย เออ
แต่อยากแพงนะได้เพราะว่ามันซื้อแพง
เออหมูสามชั้นมันแพงเนาะ
ทุนมันสูง
แต่ก็ติดใจขึ้นที่เจ้าเฮ็ดสู่ข้อยกินมื้อนั้นแหม มันแซ่บเลยพี่น้องปิ้งหมูสามชั้นเนี่ย
แซ่บ
ปกติเราเอามาเฮ็ดแต่หมูกระทะเนาะ
มันมีซี่โครงนำ
มื้อนี้เราเอามาย่างมื้อนี้โอ้แซ่บเด้อ อืม เอาให้น้องเพิ่นย่างไปโอ้จะลืมสังเกตเด้อพี่น้องเพิ่นมีฮอดชุด กันเปื้อนพุ่นเด้ ไม่ใช่ธรรมดา
ซีนโลนึง 70,000 เปิดร้านบ่
อืม พี่น้องมาเนี่ยเออกินจังที่หลายๆคนมันจังม่วนพี่น้อง
สบายดีนะพี่น้องซื้อหมูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
เออ
พี่เบิ่ง
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
ครับครับ ครับ เออ
เด้อเข่าเฮานะไอ้เอา
บ่อะเขาอันนั่งโอนแล้วหนึ่งไว้ให้เย่แล้วล่ะ
โอ้ไขมันเลยตัวนี่เนาะ
นี่เด้เพิ่นเอามากองไปเลย
แซ่บได้
เอามาพี่น้องหลายๆคนมานะมากินมาตั้งพี่
โอ้ยกินก่อน จะเบิ่งดูเฮาหนึ่งจะสวดปิ๊บ
แซ่บ
โอ้
มากินได้ไหม
มามากินหน่อย
ไปใส่กัน
ผู้สาวมาซื้ออีกน้ำ แขนก็แตกพี่น้องเลย
ก็ยังบ่เคยกินข้าวเที่ยงแล้วคนเลยบ่อยาก
มือเราเป็นผู้ชายยังมือเรามางามๆในเพชรนะ
แตกมาหน่อยมาหน่อย
โอ้ยงามแล้วจะเบิ่งมือเฮาหนึ่งกว่ากับมือไอ้เพชรผมดูนี่ค่ะ
แตกมาแล้วผิวก็ดี
มือไอ้เพชรยังงามกว่า
แห้งข้าวก็มาขาว
กูละคำพี่น้อง
มือไอ้เพชรยังงามกว่ายังขาวกว่าพี่น้องเอ้ยเฮาแบบ
เป็ดมันคนขาวมันคนดำ
เป็นผู้หญิงยิ่งได้นี่ค่ะ
บ่ได้สี่คนก็บ่ได้
โอ้ยก็ช่างเลยนี่จ้ะ
เอา แล้ว
คุณหน่อยจะมาหยิบไหม
ทอดเขาไหม
มัน
ลูกมากินข้าวแล้วบ่มานาน
กินอะไร
บ่ยัง
ใส่กรอบสองอัน ยิ้มเอามา
จะเท่านี้นะตอนเป็นไหน
เท่านั้นแหละ
เจ้าย่างแล้วเราก็สิย่างเครื่องขายเขา
ว่างานเนี่ยผมไปใส่ชีวิตว่างานเนี่ยเอารถแม่ไป
เออ
เออ เพราะว่ามันเลิกกิน
เรื่องโลกแล้วมาหามันหิวข้าวหิวน้ำเดี๋ยวใจใส่ได้เรื่องลูก
อืม
ที่หามันทามกินบ่เป็น บ่อยมัน
ลูกเขาฮะกินแล้ว
บ่ว่าบอกมานามันมาเว่าดอก
ลูกเฮาเรากินอยู่ตลอด
เออผู้บ่าวมากินของ
ตลอดทั้ง4 ชั่วโมงน่ะ แม่นบ่ มาโต
บ่มีเอากับเส้นเอาน้ำไม่เท่าน้อย เนาะ
อยากเนาะ ปิ้งหมูมัน
เส้นไวเส้นไว
<laughs> ปิ้งหมูมันเนี่ยแซ่บเลยเนาะเนี่ย แต่ว่ากินได้หลายบาทนั้น ปวดหัวเลยพี่น้องบางคน
เอาย้ำย้ำแน่
มันเข้าหลาย
ร้านไผ่สิซื้อนั่น
มากินข้าวมาลามา
ยำเจ้าขายสุดเลย
50ค่ะ
เออสำคัญสำ
ของก่อนอ้นก็สิลวกยำ ยำอ่ะนี่
แม่ค้าเขาไม่ได้กินฮอตเขาพี่น้อง
ไปแม่อยู่บ่ล่ะบ่เอาตัวนี้
พอดีน้อง พี่น้องแม่หน่อยเราซื้อซอย
ไปยำก่อนเด้อ สั่งมันมือกับอีกมาแล้ว
เอาไม่เอา
ขายเออบอกเขาโลด
เออเมื่อวานนี่ตำเมื่อวานนี่แซ่บอยู่ได้
เด้นี่นี่นี่
เอ้ยพี่น้องอันเจ้าซื้อตำน้องมนต์ไปแล้วว่าแตบยืนว่า
ตัวมนต์ได้นี่
พี่น้องได้ยินว่า
Thank you, thank you,
แซ่บ
thank you จ้า
แถมให้ร้านคอยน่ะเด้อร้านไผ่เขาได้นี่
โอ้ย
ร้านไผ่พี่น้อง
ได้นอนได้
พี่น้องเขาเองได้ร้านไผ่เขาได้เฮ้ย
เอานี่
น่าหน้าตาดีแล้วจิตใจ
ท่านผู้ชมเอา
เขาหิวเด้
งาม ป๊าดตามพี่น้องได้ไหม
โอ้ยยิบน้ำเนี่ยเด้อ
มาไม่มา มาไม่ได้มากินยัง
โอ้ยยิบนั่นได้อันนี้แล้วนี่ นำ
เอาเลยเดี๋ยวหมูดำกันย่างแซ่บ
ไปกินเด้อ
แม่มันหอด
นางทอง
แม่หมูสามชั้น
อย่างนี้อย่างนี้ บ๊ายบาย
น้องคือว่าอะไรได้เด้อ
ไอ้พง มาจากไหน
ผู้บ่าวเก่าว่าซะได้
เออเก้าเก้า
ผู้บ่าวเฮานะฮะ ผู้บ่าวเฮา
อย่าอดเปล่ากู
อ้าวญาติกันเลยบัดนี้
อย่าได้
มึงอยากมึงจะแย่งกูใช่ไหม
โอ้ คนที่แก้วิกฤตบอก
เออเออแม่น
บ่เรียนพี่น้อง
เปล่ากูเด้อ
ผู้บ่าวเฮากระมน
แม่นบ่
ญาติกันอยู่นี่ฮะจะไปสิได้ครอบครอง
เออ
แฟนคลับแล้ว
คนอันกล้องอะไรเจ้าหน้าที่อะไรบ้าง
คนอยากกินตึกกำมา
สาม
กูให้มึงวะ
สิเข้าสี่นะ
เขาบอก
นั่งเล่นกันหน่อย
มึง นั่นแหละ ตั้มมาเนี่ยเด้อผมว่าเขาจัดการเขากินรถ
อันนี้คือว่าซี่มือจะเก็บ
เราไปจัดการ
หรือว่าเอายำหย่อบ่เนาะ เอายำ
รวมๆก็ได้
ยำรวมทะเล
เออเอายำ
อัน
แล้ว
รวมๆกันเลยนะเพอลูกเขาจะได้กินน้ำ
นี้แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่า มันปวดนะ
ต้องเห็ดเพชรปะแดเนาะนี่
บ่เห็ดเพชรลูกเขาจะได้กินน้ำ
ปวดหัว โอ้ยอยู่แม่ลืมไป
เออ
เมื่อวานนี่ป้า
เอายำ
แม่จะตัก
ไปกิน
ยำ
เอาเลยหรือจะ
นาเพชร
เลยยำ
เขียนเอา
ไปต้นมันเนี่ย
บอลทำการเขียน
เออไม่ดังครับ
น้องสาวไปเชื่อไม่ได้
งามอยู่
ฮะ
งามมันดำดี
บอสเอ้ย นางฟองไปซื้อน้ำตาลให้เช้านะลูก
คิวงาม
น้ำตาลแหละไปซื้อ
มาเลย
น้ำตาลอารมณ์
ยังไม่ได้เขียนดูนะแม่เนาะ ตักรถ
ลองไปพัก
ว่าไม่ลุงเบิ้ลเยอะก็ว่ามากกินยักษ์หกนะมัน
ไม่ต้องเอาขึ้นลาย
ลุงเบิ้ลนะ
งาน ไม่รถ
ไอ้นั่นน่ะมัน
โอ้เนาะ
เสียคุณหมด
เขายังสีเมื่อยไงคนนำประธานไปส่งเขา
เขาขึ้นธรรมดาเสียคนดีงามหมดตลอดดีจ้ะ
ก็ดีเดี๋ยวเอามาแบบส่งมา
แม่น
เราจะขาดเจ้าสอบ
โอ้ อันนี้เราของใหม่
เออเขาจะเวียกเฮ็ดขนาดทวนเนี่ยเด้อ
ไปส่งให้มันเจ้าสอบ
เออนะอะไรที่เฮ็ดเวียกวันใดเลย
เอาโอเคพี่น้องนะแม่เนาะ
บอกคนให้ท้องเฮ็ดเวียก
น้องมนต์เราอยากทำกินน้องเบิ้งจังหน่อยเพิ่นนำเพิ่นขายย่ำเพิ่นพี่น้อง